ไปไหนกันครับช่าง
อ่ะ ไปทำรถลูกค้าเลย ทำไม
แล้วมันจะพอเหรอเครื่องมือแค่เนี้ย
หูย ทำไมจะไม่พอ ไหนดับเครื่องก่อนครับผม นี่ เครื่องมือพร้อมทำงานเต็มครับผม ไปเนี่ยเห็นว่าช่วงหลังมาเนี่ยไปไหนมาไหนเราก็จะพกแต่เครื่องมือชุดนี้ไปเลย ก็คือมันสามารถไปพร้อมทำงานได้ และที่สำคัญโคตรคุ้มโคตรถูกน้ำหนักโคตรเบาเนี่ย อันเนี้ยเอามาปักตะกร้าให้แล้วพี่ๆคนไหนสนใจนะ สามารถเลือกดูได้เลย พร้อมทำงานจริงๆ ไม่ได้โกหกนะครับผมก็มีครบทุกเบอร์เลยนะลูกบล็อก ไม่ว่าจะเป็นประแจลูกบล็อกสี่แฉกปากแบนคีมตลับเมตรคัตเตอร์ครบหมดกอกแกกเล็กอะไรมีครบหมดนะครับก็ชุดนี้เลยนะครับผมพี่ๆคนไหนนะครับที่ชอบทำงานนอกสถานที่หรือว่าต้องออกเดินทางนอกสถานที่ชุดนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ ก็อันนี้เอามาปักตะกร้าให้ดูแล้วนะครับ ก็สามารถไปกดกันได้เลยนะครับผมราคาโคตรดีโคตรคุ้มได้ครบๆไปทำงานก่อนครับผม
ไปกันเลย